งเนาะกระสสงที่กระจอเป็นใส่เจียฟื้นอันนั้นเป็นเซนนั่นเป็นไว้บรือเล่ากระปูไดโนมายไรคนั้ <c oughs> <c oughs> ทักทายสบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้จะน่าอยู่เขตผู้โอยขึ้นเก้พยาพี่น้องเอยจะน,น่าสิพาพี่ผ้าหนองมาชมวิถีชีวิตที่มู่บานกลางภูเขาเนาะอยู่ยเขตผู้โอยอเฮาเมืองสันใส่แข้งอัตเตปื้อเนาะซึ่งว่ามูบานนดังก้านี่เป็นมูบานชส้นเผาส้นเผาตะเลียงเนาะเชื่อว่าบรรยากาศทางบาท์สนเผาร่างกก่านี่สิเป็นแบบใดั่ะจะน,น่าสิพาพี่ผ้าน้องมาชม ทับส้มแบบเงวๆเลยนอกพีน้องเนาะมีเต่บผู้สายเลยเกี่ยฟืน Ồ, hàng kèn hàng, bầu không khí, nham không khí, bầu เล่เาเขาเล่าเขาพี่น้องกันเพื่อ <c oughs> นลังนีวอ,อยืนแนววะ

าดัเป็นหมู่บานกลางภูเขาเพี่น้อยอยู่เขตผู้ร้อยเมืองสันสเซ็าเป็นบรรยากาศยามแหลงเพี่น้อยถือว่าบรรยากาศนี่สงบดีเพี่น้อย ผู้บานดังกาวนี้ไฟฟ้าสัญญาณโทรศัพท์มีอยู่พี่น้องไงนี่พี่น้องนี่เขาเอินว่ากระสังเนาะกระสังที่ขาเจับเป็นใส่เจียฟืนเจียขเขาเจียมะอึ แอกเนาะเป็นอุปกรณ์หับใสในโคอเหอนของพี่น้องเพื่อนทนั้งนี้โอ้หักแต่งลายเนาะมีสลีเน,ะนาะหมักสลีคล้คายบ่สลี่ขา,ายอายู่นิตขายโลเท่าไหร่โลพันโลพันโอ้ลายขนาดพี่น้อง นี่พีน้อมีแต่สลีพี่น้องเนแกออกมาหมดเนาะขึ้นมาเด้อได้ๆสลีมักเตะตหมู่บ้านเฮาทางนี้ก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องบ่จะเป็นพืชพันธุ์ธัญหาต่าง สลีน้นานึนนียู่จยงเียลตอนออรอ่อนนยู่จยงหนามเินตออกซานหยาบซาน่ร้นฮะซานนกะซางนอโอ้ม่พันซานกะซางพี่นอแกซีเหล้วแล้วนอมาได้พันซานนี่ อันนั้นเป็นเซนัเป็นวายบอกเป็นไว้เด็กกจะนาแตกกันจะนาแไได้แล้วได้และอันนี้อ่ะมันจกก่ะนะใชเอ่นี้แหละมึงอนยังไรแันได้เจละตอนมึงกินยองครับขอบใจขอบใจ ในแนวตอนพี่น้องเองในหมกแตงมกอ,อึมายามพี่น้องเพิ่งทงนี้พี่น้องปงปาพี่น้นองปวานมกแตงน่นนก็ได้หมกอึอ ขอบใจขอบใจมื้อนะ mượn ạ. โองนี่ก็พ่นตกแนะ่ทางจะมือนแนะ่หน่อยนึงพี่เนาะไปมาก,กันละวัดนะบ้างแนะ่ พอมาแต่ให้วงยานี yeah ่ยไปเก็บมักแตงจะฟูไดโนใหม่ลายเ้รอ กำจัดเราใหม่เลแนะนี่แหละวิธีชีวิตของสาบานพี่น้องเพิ่นทั้งนี้พี่น้องเอ้เต้ไปดัง